สวัสดีครับชาวราศีกันย์ผู้ละเอียดรอบคอบและมีความเฉียบคมในการวิเคราะห์ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาในพื้นดวงกำเนิดซึ่งหมายถึงจะมีผลตลอดชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมโดยประมาณครับ ราศีกันย์เป็นราศีของธาตุดินครับ มีหญิงสาวถือรวงข้าวเป็นสัญลักษณ์ เรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์เนี่ยมีนิสัยเป็นอย่างไรครับมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้าง รวมถึงความรักการงานการเงินและสิ่งที่ควรพัฒนาตนเองเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นครับ สำหรับบุคลิกและนิสัยของชาวราศีกันย์ เนื่องจากสัญลักษณ์ของราศีกันย์เป็นหญิงสาวนะครับหญิงพรหมจารีถือรวงข้าวนะครับ หมายถึงบุคลิกที่มีความละเอียดรอบคอบช่างคิดช่างวิเคราะห์แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย รักความสมบูรณ์แบบครับ ชาวกันย์เป็นคนช่างสังเกตและก็เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดครับเข้าใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมีความรับผิดชอบสูงและชอบช่วยเหลือผู้อื่น มักจะวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอยู่เสมอเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น จุดแข็งและจุดอ่อนของชาวราศีกันย์นะครับชาวราศีกันย์มีจุดแข็งหลายอย่างมากเลยที่น่าสนใจครับเราจะมาพูดถึงจุดแข็งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นคนที่ 1. ละเอียดรอบคอบครับ ใส่ใจในรายละเอียดและการทำงานอย่างประณีตครับ 2. เป็นนักวิเคราะห์ตัวยงเลยครับมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล 3. เป็นผู้ที่มีระเบียบชอบความสะอาดและระบบระเบียบในทุกเรื่อง 4. เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงครับเมื่อได้รับมอบหมายงานก็จะทำอย่างเต็มที่และไม่ทิ้งขว้างนะครับไม่ได้ทำอย่างลวกๆ 5. ชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับเป็นผู้มีจิตใจดีพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้าง แต่แน่นอนครับทุกคนย่อมจะมีจุดอ่อนสำหรับจุดอ่อนของชาวราศีกันย์ก็จะเป็นเรื่องทำนองนี้ครับ 1. คิดมากและวิตกกังวลครับชาวราศีกันย์มักจะกังวลโดยเฉพาะกับสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่สามารถจะปล่อยวางได้ง่ายนะครับ 2. ก็เป็น perfectionist เลยครับก็คือเป็นคนที่รักความสมบูรณ์แบบ บางทีก็เรียกว่าถึงขั้นติดหล่มนะครับหรือจมปลักอยู่กับการหาข้อผิดพลาดทำให้งานล่าช้านะครับ 3. วิพากษ์วิจารณ์นะฮะชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ตัวยงเลยบางทีไม่เพียงแค่วิจารณ์ตัวเองแต่อาจจะไปวิจารณ์ผู้อื่นโดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับ 4. เป็นคนขี้อายแล้วก็เก็บตัวครับ ไม่ชอบการเป็นจุดสนใจแล้วก็อาจจะขาดความมั่นใจในบางสถานการณ์ครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อเสียก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียกว่ามีรายละเอียดลง detail เยอะและ perfect นะครับบางครั้งก็อาจจะเข้าไปจัดการในเรื่องต่างๆที่มากเกินไปนะครับ สำหรับตัวตนครับเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนตนุและดาวเจ้าเรือนกัมมะเลย2เรือนนะครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนตนุเนี่ยหมายถึงเรื่องของตัวตนบุคลิกภาพทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมีเหตุผลช่างคิดช่างวิเคราะห์ครับ มีไหวพริบปฏิภาณดีมากตามสไตล์ของดาวพุธเลยครับแล้วก็ชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอครับ นอกจากนี้เนี่ยดาวพุธก็จะเป็นเจ้าเรือนกัมมะซึ่งแปลว่าการงานอาชีพมาร่วมด้วยนะครับทำให้บุคลิกของชาวราศีกันย์ผูกพันกับการทำงานอย่างใกล้ชิดเลย ชาวราศีกันย์เป็นคนขยันทุ่มเทเอาใจใส่กับเรื่องงานนะครับมีความรับผิดชอบสูงแต่แยกแยะได้นะครับ และมักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยความสามารถและก็สติปัญญาในทักษะการติดต่อสื่อสารก็สุดยอดนะครับ การงานที่เป็นลักษณะของดาวพุธเนี่ยนะครับก็แสดงว่าเป็นงานที่ มีความสามารถในการสื่อสารนะครับ ชาวราศีกันย์เหมาะอย่างยิ่งเลยกับงานที่ต้องใช้ความแม่นยำงานวิเคราะห์วิจัยนะครับงานเอกสารบัญชีหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สำคัญนะครับพวกการแพทย์สาธารณสุขนอกจากนั้นเรื่องงานบริการก็ดีมากนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการงานสูงและก็พร้อมที่จะทุ่มเทนะครับแต่ชาวราศีกันย์เรียกว่าเป็นคนที่รู้จักลิมิตนะครับทุ่มเทในเวลาอย่างเต็มที่ ต่อไปครับเรื่องของความรักครับ ชาวราศีกันย์ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากนะครับเพราะว่าคู่รักเนี่ยหรือว่าดาวแห่งความรักเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนถึง2เรือนครับก็คือเรือนของปัตตนินะครับปัตตนิแปลว่าคู่ครองความรักคนรักนะครับก็จะทำให้ชาวราศีกันย์มีแนวโน้มที่จะได้คู่ครองที่มีสติปัญญามีคุณธรรม หรือเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถพึ่งพาได้คุยกันด้วยเหตุผลได้นะครับชาวราศีกันย์มักจะมองหาคู่รักที่สามารถเป็นเพื่อนคู่คิดและร่วมเดินทางในชีวิตได้อย่างมีสติปัญญาครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุซึ่งหมายถึงเรื่องของบ้านนะครับครอบครัวและก็มารดามาร่วมด้วยกันนะครับดังนั้นความรักของชาวราศีกันย์ก็จะหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับการสร้างฐานะให้มั่นคงหรือการได้พบคู่ครองที่มาจากพื้นเพครอบครัวที่ดีนะครับ ต่อไปครับเรื่องของการเงินครับ การเงินเนี่ยชาวราศีกันย์มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและสุภะนะครับแล้วก็มีดาวจันทร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือลาภผลนะครับ พูดถึงดาวศุกร์ก่อน ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระแปลว่าเรื่องของทรัพย์สินการเงินเงินเดือนหรือสิ่งที่ได้มานะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยหมายถึงเรื่องของความสำเร็จนะครับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือการศึกษาต่อในระดับสูง ทำให้ชาวกันเป็นคนที่มีความสามารถนะครับในการจัดการแล้วก็บริหารการเงินได้ดีหาเงินเก่งด้วยนะครับมีรสนิยมที่ดีตามสไตล์ของดาวศุกร์ครับ และมักจะสร้างความมั่นคงทางการเงินได้จากความพยายามและก็การลงทุนที่ชาญฉลาดครับ ส่วนดาวจันทร์ครับจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแปลว่าโชคลาภรายได้พิเศษ แสดงว่าชาวกันเนี่ยมีโอกาสดีๆในเรื่องโชคลาภนะครับมีรายได้พิเศษเข้ามาบางครั้งก็เข้ามาอย่างแบบว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับเพราะว่าจันทร์เนี่ยเขาเป็นดาวที่เดินเร็วนะครับมักจะได้เงินจากการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆการเงินของดาวชาวราศีกันเนี่ยจึงมีลักษณะที่ยืดหยุ่นและมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่บางทีก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงตามสไตล์ของพระจันทร์ครับ ต่อไปเราว่ากันด้วยเรื่องของการศึกษาและก็ผู้สนับสนุนนะครับ มี ดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและกดุมภะนะฮะดังที่ได้กล่าวไปแล้วเลยนะครับว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนของการศึกษาด้วยเนี่ยก็แสดงว่าชาวราศีกันมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จทางการศึกษานะครับการศึกษาอาจจะเป็นการศึกษาในด้านที่มีรสนิยมการศึกษาด้านศิลปะหรือการศึกษาในสิ่งสวยๆงามๆนะครับตามสไตล์ดาวศุกร์ครับ โดยเฉพาะการศึกษาในระดับสูงการศึกษาในต่างประเทศเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่นะครับผู้มีฐานะหรือ หมายถึงว่าการศึกษาที่ดีก็จะนำไปสู่ความมั่นคงทางการเงินเพราะสุขเนี่ยแปลว่าเงินนะครับรวมถึงความรักด้วยนะครับ เรื่องครอบครัวครับอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองแล้วเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแปลว่าบ้านแปลว่าครอบครัวและมารดาด้วยนะครับ ทำให้ชาวราศีกันเนี่ยเรียกว่า เป็นบ้านที่มีความสุขและมีความเจริญเติบโตเป็นอย่างมากนะครับชาวราศีกันมีความผูกพันกับครอบครัวและต้องการให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับเป็นบ้านที่มีเหตุผล บรรยากาศในบ้านก็อบอุ่นนะครับมีคุณธรรม นะฮะเต็มไปด้วยการเรียนรู้ครับ ชาวราศีกันก็จะรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดและก็เรียนรู้อยู่ในบ้านนะครับ ต่อไปพูดถึงเรื่องของลูกหลานบริวารครับ ดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับปุตตะแปลว่าบุตรบริวารการลงทุนและความคิดสร้างสรรค์ แสดงว่าชาวราศีกันเนี่ยมีความจริงจังและตั้งใจในการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานนะครับดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความจริงจังเป็นเรื่องของโครงสร้างเป็นเรื่องของระบบระเบียบ มักจะสอนให้บุตรหลานมีความรับผิดชอบอดทนและก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ครับ นอกจากนี้ก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากความลุ่มลึกนะครับการแบบสงบนิ่งมีสตินะมีศักยภาพในการลงทุนนะครับจะไม่ลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงและดูไร้สาระนะครับ มีการสร้างสรรค์แบบที่เขาเรียกว่ามีความคิดอย่างเป็นระบบนะครับใช้ความพยายามความอดทนตามลักษณะของดาวเสาร์เลยครับ เรื่องของสุขภาพครับ สุขภาพเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับของชาวราศีกันย์ ส่วนเสาร์และราหูนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับ เรือนอริเนี่ยมีดาวครองอยู่2ดวงเลยก็คือทั้งพระเสาร์และราหูนะครับ การที่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะซึ่งแปลว่าความเจ็บป่วยการสูญเสียนะครับและเสาร์ราหูเป็นเจ้าเรือนอริซึ่งแปลว่าอุปสรรคศัตรูสุขภาพนะครับบ่งบอกว่าชาวกันเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องโรคที่เป็นเรื่องของระบบย่อยอาหาร โรคเกี่ยวกับลำไส้หรือความเครียดที่เกิดจากการคิดมากครับสุขภาพในเรื่องของการดูแลสุขภาพต้องดูดีๆเลยนะครับมีดาวเสาร์ดาวอังคารขนาดนี้เนี่ยนะครับออกกำลังกายให้สม่ำเสมอแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องลดความเครียดครับหาเวลาการพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยแล้วก็สุขภาพที่จะทรุดลงได้ง่ายนะครับ สังคมและเพื่อนฝูงครับนอกจากเป็นเรือนมรณะแล้วเนี่ยอังคารเนี่ยเขายังเป็นดาวเจ้าเรือนของสหัชชะนะครับสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมการติดต่อสื่อสารนะครับ แสดงว่าชาวกันเนี่ยเป็นคนที่ มีความรักเพื่อนครับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะครับมีเพื่อนฝูงหลากหลายแล้วก็มีเพื่อนฝูงที่ค่อนข้างจะเรียกว่าเข้าไหน ลุยไหนลุยนั่นกันนะครับเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีครับมีความกระตือรือร้นตามสไตล์ดาวอังคารครับในการเข้าสังคม อย่างไรก็ตามนะครับการที่มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะร่วมกันด้วยเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้มีปัญหาหรือความขัดแย้งหรืออาจจะอยู่ไกลมีเพื่อนดีอยู่ไกลเพื่อนที่สนิทนะครับเพื่อนที่แบบตายแทนกันได้เนี่ยเรียกว่าอาจจะต้องอยู่ไกลกันสักนิดหนึ่งนะครับ ควรระมัดระวังคำพูดและการกระทำนะฮะเพื่อหลีกหนีปัญหาที่ไม่จำเป็นนะครับดาวอังคารเขามีพลังงานเยอะนะครับมีความรวดเร็วรุนแรงดังนั้นแล้วเนี่ย ชาวราศีกันย์จริงๆก็เป็นคนที่มีสติอยู่แล้วนะครับก็พยายามที่จะพูดให้น้อยลงถ้าเกิดว่าในกรณีต้องติดต่อสื่อสารกับคนอื่นนะครับแล้วก็เลือกคบเพื่อนที่จริงใจและหวังดีต่อกันครับ สำหรับจุดที่ควรจะพัฒนาตนเองและก็ศักยภาพนะครับ สำหรับชาวราศีกันย์อาจจะพัฒนาตนเองได้ในด้านต่างๆต่อไปนี้นะครับ 1. ลดความวิตกกังวลลงครับฝึกการปล่อยวางแล้วก็ไม่คิดเล็กคิดน้อยมากเกินไป 2. ลดความสมบูรณ์แบบลงนะครับยอมรับเสียบ้างว่าชีวิตมันก็อาจจะไม่ต้องสมบูรณ์ในทุกเรื่องนะครับ ลดความเครียดครับลดความกดดันสำหรับตัวเองนี่แหละครับเพื่อให้สุขภาพตัวเองดีไปได้นานๆนะครับ 3. เรียนรู้ที่จะรับฟังคำวิจารณ์นะครับ เราสามารถที่จะเปิดใจรับฟังความเห็นผู้อื่นได้แล้วก็นำมาเฉพาะในสิ่งที่สามารถจะปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นได้ส่วนคำที่เรียกว่าแสลงใจหรือคำที่ไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็อาจจะปล่อยวางไว้ครับ ข้อ4ครับเพิ่มความมั่นใจนะครับต้องกล้าที่จะแสดงออกแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองให้มากนะครับ ข้อสุดท้ายครับชาวราศีกันย์ต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับเนื่องจากมีดาวเสาร์ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนที่ ดูในเรื่องสุขภาพนะครับ ต้องจัดการความเครียดให้ดีครับดูแลสุขภาพทั้งกายและใจให้ดีมากๆเลยนะครับ ชาวราศีกันย์เนี่ยมีศักยภาพที่โดดเด่นในเรื่องของสติปัญญาครับความละเอียดรอบคอบและก็ความสามารถในการแก้ปัญหา หากทำงานที่ใช้เรื่องของความคิดวิเคราะห์การจัดระบบหรือการบริการผู้อื่นก็จะสามารถทำได้ดีและก็มีความสำเร็จครับ เป็นผู้ที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับชาวราศีกันย์ทุกท่านขอให้หมั่นพัฒนาจุดแข็งปรับปรุงจุดอ่อนเพื่อปรับสมดุลชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ผมขอฝากคำคมที่น่าสนใจจากเนลสันแมนเดลาไว้เตือนใจครับ ความกล้าหาญไม่ใช่การไร้ซึ่งความกลัว แต่คือชัยชนะเหนือความกลัวนั้น ชาวราศีกันย์ผู้ใฝ่รู้จงสำรวจชีวิตและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้โหรชัดๆโหราศาสตร์7ของเราขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระจากพวกเราครับ หากต้องการสนับสนุนช่อง YouTube สามารถให้รางวัลผ่านปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks หรือสามารถจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์หนังสือโหราศาสตร์ได้ตามลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ